ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้นะครับจะพา พี่ๆน้องๆนะครับไปเรียนรู้วิธีการดูสภาพอากาศนะครับว่าตอนนี้มีพายุเข้าไหมมีลมมีฝน มี สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างนะครับไปที่เว็บนี้นะครับเว็บที่ชื่อว่า windy.com นะครับ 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 วันนี้ตอนนี้ผมก็กำลังดูเขาเรียกว่าพายุเนซัสนะครับ พายุเนซาสนะครับ เจ้าตัวเนี้ยนะครับเป็นเว็บที่แสดงสภาพอากาศแบบเรียลไทม์นะครับ สามารถเขาเรียกว่าสามารถอัปเดตสภาพอากาศ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็คำนวณทิศทางคำนวณสภาพอากาศคำนวณพายุ คำนวณลมอุณหภูมิเมฆ กลุ่มฝน ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นคล้ายๆว่าเป็นเว็บ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับตอนนี้ก็คือผมกำลังพาเพื่อนๆดู ตอนนี้คืออะไรครับ คือพายุเนซัส นะครับ กำลังเคลื่อนที่อยู่กำลังจะเข้า ประเทศกัมพูชา จะกำลังจะขึ้นฝั่งนะครับ ทีนี้วิธีการดูง่ายๆก็คือไปที่ไหนครับก็ไปที่ ช่อง URL นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ที่ช่อง Search ของ Google ก็ได้พิมพ์คำว่า Windy ตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า Windy นะครับแล้วก็กดค้นหานะครับก็จะเจอ Windy ไอคอน Windy แล้วก็เป็นบริษัทนะครับมีชื่อบริษัทขึ้นอยู่ พิมพ์แล้วกด Enter ครับ ก็มาลิงก์แรกนะครับที่ชื่อว่า windy.com นะครับวิธีแรกนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ ต่อมาครับวิธีที่2ก็คือไปที่ช่อง URL ครับ แล้วก็พิมพ์ www.windy.com ตรงนี้นะครับ www.windy.com นะครับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วกด enter ครับ เมื่อกด enter แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นหน้าตาหน้าต่างตอนนี้คลื่นลม มีคล้ายๆว่ามีคลื่นลมกำลังหมุนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ก็จะสังเกตเห็นโทษทีนะครับ ก็จะสังเกตเห็น คลื่นลมหมุนตัวนี้ก็จะเป็นตัวพายุ นะครับทีนี้เราอยากดูข้อมูลต่างๆจะมีเมนูด้านข้างนะครับด้านขวามือสุดเลยนะ ครับก็จะมี ตัวนี้จะดูพายุ ดูเรดาร์ดาวเทียมดูลม ดูลมกระโชกดู ฟ้าฝนมีฟ้าผ่าไหมมีอุณหภูมิไหมมีเมฆไหมมีคลื่นไหมสภาพอากาศต่างๆเพิ่มเติมก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมคลิกตรงนี้แล้วกันก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับหลายเมนูก็เพื่อนๆก็ลองคลิกค้นหาข้อมูลดูนะครับจะดูที่เป็นคล้ายๆว่านะ นี่แล้วกัน มีลมกระโชกไหม มีลมกระโชกไหมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคลื่นลม ลูกศร วิ่ง ลูกศรวิ่งลมก็จะพัดมาตามรอยหมุนของพายุถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าพายุมันอยู่ไหนตอนนี้ก็คลิกที่นี่ครับเมนูนี้นะครับ Hurricane อยู่ใต้ 3D นะครับ Hurricane นะครับ ปุ๊บ ก็จะมีข้อมูลพายุวิ่งมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่16วันเสาร์ที่15มาถึงวันอาทิตย์วันจันทร์เมื่อวาน แล้วก็มาวันนี้ ศูนย์กลางความเร็วของพายุอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้นะตอนนี้ นะครับพรุ่งนี้ก็จะขึ้นฝั่ง คาดว่าน่าจะขึ้นฝั่งเวียดนาม นะครับ ฝั่งเวียดนามฝั่งลาวโทษทีนะครับ แล้วก็จะเข้าไทย ตอนบนนะครับก็ติดตามดูข่าวพรุ่งนี้ก็ค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ตอนนี้พายุกำลังหมุนอยู่จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้ความเร็วอยู่ที่56กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ หรือเพื่อนๆจะคลิกที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเล่น วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงวันศุกร์จะเป็นยังไงวันเสาร์จะเป็นยังไงตรงนี้นะครับ ก็ลองคลิกเล่นดูครับ ขีดก็จะเลื่อน พายุการเคลื่อนที่ของพายุก็จะขึ้นเลื่อนขึ้นเห็นไหมครับ ก็จะเลื่อนขึ้นแล้ว พายุเนซาร์ เคลื่อนที่มา วันพฤหัส ก็จะเตรียมขึ้นฝั่งประเทศลาว นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ พายุก็จะสลายไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการติดตามข่าวสารพายุข่าวสาร ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า เกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับเกี่ยวกับฝนลมฟ้าอากาศ เกี่ยวกับพายุ เกี่ยวกับมวลอากาศเย็นเนี่ยพวกนี้ สามารถเข้ามาดูที่เว็บนี้แล้วก็ติดตามข่าวสารได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปในช่องเรียนคอมกับครูหมูนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ